สวัสดีค่ะ แปลรูปภาพและข้อมูลสินค้าได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ ฟังก์ชันการแปลรูปภาพและข้อมูลสินค้าออนไลน์ รองรับการแปลข้อความ การแปลรูปภาพและอื่น ๆ ด้วยคลิกเดียว บอกลาขั้นตอนการแปลด้วยตนเองที่ยุ่งยากได้เลย ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานค่ะ วิธีที่ 1 ไปที่สินค้า รายการดึงสินค้า กดปุ่มแก้ไข กดแก้ไขรูปภาพ เลือกแปลรูปภาพสามารถแปลรูปภาพได้ ต่อไปกดแปลตรงนี้ สามารถเลือกแปลเป็นภาษาที่ต้องการ หลังจากนั้นเลือกข้อความที่ต้องการแปล เลือกหัวข้อ คำอธิบายโดยละเอียดหรือตัวเลือกสินค้าได้ หมายเหตุจะต้องเสียบิตคอยน์ในทุกครั้งที่คุณคลิกแปล การแปลข้อความ ทุก 2,000 ตัวอักษรจะต้องใช้ไป1บิตคอยน์การแปลรูปภาพ ทุก 3 รูปภาพจะต้องใช้ไป1บิตคอยน์ยืนยันเสร็จแล้ว กดแปลได้เลย วิธีที่ 2 ไปที่สินค้า กล่องร่าง รองรับแปลข้อมูลสินค้าที่กล่องร่าง ขายอยู่ และเผยแพร่ล้มเหลว หน้าแก้ไขสินค้าที่ขายอยู่ ไม่รองรับแปลตัวเลือก คลิกเพิ่มสินค้าเพื่อเพิ่มสินค้าใหม่ หรือคลิกไอคอนนี้เพื่อเข้าไปหน้าแก้ไข กดแก้ไขรูปภาพ เลือกแปลรูปภาพสามารถแปลรูปภาพได้ หลังจากนั้นกดแปลตรงนี้ สามารถเลือกแปลเป็นภาษาที่ต้องการ ต่อไปเลือกข้อความที่ต้องการแปล เลือกหัวข้อคำอธิบายโดยละเอียดหรือตัวเลือกสินค้าได้ ยืนยันเสร็จแล้ว กดแปลได้เลย วิธีที่ 3 ในหน้ากล่องร่างเช่นกัน หมายเหตุ 1. รองรับแปลข้อมูลสินค้าที่กล่องร่าง ขายอยู่และเผยแพร่ล้มเหลว 2. หน้าแก้ไขสินค้าที่ขายอยู่ ไม่รองรับแปลรูปภาพและตัวเลือก ต่อไปกดแก้ไขเป็นชุด คลิกที่นี่เพื่อแปลข้อความ คุณสามารถเลือกแปลหัวข้อและคำอธิบายโดยละเอียดได้ ยืนยันเสร็จแล้ว กดแปลได้เลย หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ